รีวิวเครื่องเล่นเทปนะฮะ วิทยุหูหิ้ว SANYO นะฮะ ตัวนี้เสียงดีฮะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ บ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ สินค้าพร้อมใช้นะครับ cd ตัวนี้ไม่อ่านนะครับ ตัวนี้ cd ตีเป็นเสียเป็นงานช่างไปนะฮะ เทปเล่นได้เต็มรูปแบบนะฮะ กอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ วิทยุได้ถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะฮะ มีโทน โทนปรับได้ปกติ ทดสอบวิทยุนะฮะ
บวกเงินหนึ่งบาทก็ได้ของ
ได้รับ ส่วนของยา ในไป Brightening Cream สูตร Anti Pollution
ฝากเงินกับธนาคารออมสินสะดวกยิ่งขึ้นกว่าเดิม สามารถฝากง่ายๆด้วยสลากดิจิทัล
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ
หนึ่งปีผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสิน
เดี๋ยวจะอัดจากวิทยุไปเทปนะครับ
นอกจากจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนแล้ว ถ้าฝากตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ ทั้งรถยนต์ ทั้ง iPad หรือจะเป็น iPhone รวมถึงทองคำแท่งมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทอีกด้วย มาฝากเงินง่ายๆกับสลากดิ
เดี๋ยวทดสอบฟังดูนะฮะ
ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ
นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ ก็หน้าก็หลังได้ปกติหมดนะครับ เครื่องนี้เสียงดีฮะ ลำโพงใหญ่
จากจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือน
เน้นเล่นเทปนะฮะตัวนี้
ฝากตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ ทั้งรถยนต์
เนี่ยที่อัดเมื่อกี้นะ
iPad หรือจะเป็น iPhone รวมถึงทองคำแท่งมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทอีกด้วย มาฝากเงินง่ายๆกับ
เครื่องใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ บ้านเราโดยตรงได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ เสาอากาศไม่หักไม่งอฮะ สภาพเครื่องสมบูรณ์นะฮะ เล่นไม่ได้อย่างเดียวคือ cd นะครับ เน้นเล่นเทปนะฮะ ตัวนี้เล่นเล่นเทป โทนปรับได้ปกตินะฮะ มีช่องโฟนกับช่องไมค์นะฮะ โอเคครับ สายพานใหม่นะฮะ ตัวนี้ไม่หย่อนไม่ยานนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย ขอบคุณครับ